คุณผู้ชมครับทีนี้พามาติดตามความคืบหน้าทางคดีของเสี่ยแป้งนาโนดกันหน่อยนะครับหลังจากที่หลบหนีซ่อนตัวอยู่ในแนวเทือกเขาบรรทัดนะครับพื้นที่ทางภาคใต้ของประเทศไทยอีกมุมหนึ่งนะครับที่น่าสนใจปรากฏชื่ออีกหนึ่งบุคคลนะครับนั่นก็คือนายสุพัฒน์ซึ่งเป็นอดีตสจ.เขาชัยสนในพื้นที่จังหวัดพัทลุงนะครับคือนะครับสำหรับอดีตสจ.สุพัฒน์เนี่ยพบว่ามีชื่อเป็นผู้ขอใบอนุญาตปืนและก็ตรงกับปืนที่ตรวจยึดในที่เกิดเหตุนะครับระหว่างที่ตามล่าตัวเสี่ยแป้งบนเทือกเขาบรรทัดก็เลยทำให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสอบสวนกลางบุกตรวจค้นบ้านนะครับของอดีตสจ.สุพัฒน์รายนี้นั่นเองครับ เนี่ยฮะพาคุณผู้ชมไปดูความคืบหน้ากันหน่อยถือว่าน่าสนใจนะสำหรับวันนี้ตำรวจสอบสวนกลางโดยกองกำกับการ 6 กองบังคับการปราบปรามร่วมกับกองกำกับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาค 8 เข้าปิดล้อมตรวจค้นบ้านนายสุพัฒน์อดีตสจ.เขาชัยสนที่จังหวัดพัทลุงครับ สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ 8 พฤศจิกายนที่ผ่านมาหลังจากที่เจ้าหน้าที่ตำรวจได้มีการเร่งไล่ล่าติดตามจับกุมตัวนายชวลิตหรือว่าเสี่ยแป้งนาโนดเป็นผู้ต้องหาคดีสำคัญบนเทือกเขาบรรทัดโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับสามารถตรวจยึดอาวุธปืน M16 ได้ที่บริเวณเขาบรรทัดจำนวน 1 กระบอกโดยจากการตรวจสอบเลขที่เนี่ยปรากฏบนอาวุธปืนก็ไปพบว่ามันตรงกับเลขทะเบียนอาวุธปืนที่นายสุพัฒน์ได้เคยขอใบอนุญาตเอาไว้ด้วยนั่นเองครับเนี่ยฮะก็ค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับสำหรับกรณีที่เกิดขึ้น โดยตำรวจจึงได้มีการขอหมายศาลเข้าค้นบ้านพักของนายสุพัฒน์ซึ่งก็พบอาวุธปืนยาวลูกซอง 1 กระบอกแล้วก็ปืนยาวไรเฟิลขนาด 5.56 นาโต้อีก 1 กระบอกนะครับซึ่งอาวุธปืนยาวไรเฟิลเนี่ยที่ตรวจพบก็มีเลขทะเบียนตรงกับอาวุธปืน M16 ที่ตำรวจตรวจพบขณะไล่ล่าเสี่ยแป้งจึงได้ทำการตรวจยึดอาวุธปืนส่งไปตรวจยังพิสูจน์หลักฐานภาค 9 แล้วก็มีการเชิญตัวนายสุพัฒน์ไปยังสภ.เขาชัยสนเพื่อสืบสวนขยายผลต่อนั่นเองครับคือถ้าเป็นอดีตสจ.เนี่ยก็น่าจะมีความคุ้นเคย
ครับ
กับเจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่ก็คือตัวสภ.หรือสถานีตำรวจภูธรเขาชัยสนของจังหวัดพัทลุงอยู่แล้วนะฮะแต่ว่าทีนี้เนี่ยก็เชื่อว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจก็คงจะเดินหน้าสืบสวนสอบสวนอย่างเต็มที่ในการที่จะขยายผลต่อไปครับ นอกจากนี้จากการสืบสวนก็ยังพบว่า นายสุพัฒน์นะครับเป็นผู้ใหญ่ที่เสี่ยแป้งให้ความเคารพนับถือด้วยโดยก่อนที่เสี่ยแป้งจะหลบหนีออกจากโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชนายสุพัฒน์เนี่ยอ้างว่าก็ได้เดินทางเข้าไปเยี่ยมเสี่ยแป้งที่โรงพยาบาลจริงแต่ว่าเดินทางไปเพื่อแจ้งข่าวการเสียชีวิตของบิดาหรือคุณพ่อของเสี่ยแป้งเพียงเท่านั้นไม่เกี่ยวข้องกับแผนการหลบหนีแต่อย่างใดแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยจากรายงานข่าวก็เห็นว่า
ครับ อืม
อดีตสจ.สุพัฒน์นี่ก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับในการที่เจ้าหน้าที่ตำรวจลงพื้นที่ไปตรวจค้นบ้านในครั้งนี้
ครับ อืม
มีรายงานข่าวเพิ่มเติมนะครับก็คือนายสุพัฒน์เดิมเนี่ยเป็นอดีตสจ.ในพื้นที่หลายสมัยนะครับก่อนที่จะลาออกมาลงสมัครนายกเทศมนตรีแต่ก็ไม่ได้รับเลือกตั้งนั่นเองครับ
ครับ ครับ
สำหรับนายสุพัฒน์นี่นะครับขณะนี้ก็อยู่ระหว่างการสอบปากคำและตำรวจยังไม่ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหาต่อนายสุพัฒน์ส่วนความคืบหน้านะครับในโอกาสต่อไปคงจะมีรายงานให้ทราบกันอีกครั้งนั่นเองครับ
ซึ่งเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาคุณผู้ชมครับทางผบ.ตร.เองนะฮะบิ๊กต่อนะครับก็เปิดเผยความคืบหน้าเหมือนกันในการติดตามตัวแป้งนาโนดนะครับที่หลบหนีอยู่หลังจากที่มีการยิงปะทะกับเจ้าหน้าที่นะครับบริเวณเทือกเขาบรรทัดจากการตรวจพิสูจน์ DNA นะครับอุปกรณ์เสื้อผ้าก็ยืนยันว่าเป็นของเสี่ยแป้งจริงๆขณะนี้ก็กำลังระดมกำลังตำรวจนะฮะกว่า200นายรวมไปถึงอุปกรณ์นะครับเพื่อตัดทุกช่องทางเพราะว่าเชื่อว่าเสี่ยแป้งนั้นยังคงหลบหนีอยู่บนเขาแน่นอนนะครับทั้งนี้ผบ.ตร.เองนะฮะท่านเองบิ๊กต่อเนี่ยจะลงพื้นที่ไปเหมือนกันในการเยี่ยมแล้วก็ให้กำลังใจกับชุดปฏิบัติการนะครับที่ป่วยจากสภาพอากาศแล้วก็เจ็บป่วยจากการถูกต่อต่อยจนอาการสาหัสนะฮะแล้วก็เมื่อช่วง บ่ายที่ผ่านมามีอีกหนึ่งเรื่องอัปเดตคุณผู้ชมมันเป็นการจับกลุ่มคุณผู้ชมน้องสุนัขเขาบอกว่าเป็นน้องสุนัขของเสี่ยแป้งที่เรียกว่าเป็นสุนัขรับใช้นะครับในการเห่าเปิดทางช่วยหนีซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ควบคุมตัวน้องไว้ก่อน
นะฮะก็น่าสนใจนะมันมีประเด็นแยกย่อยนะฮะแตกแขนงออกมาประเด็นของอดีตสจ.สุพัฒน์อันนี้น่าจะยังต้องตามกันต่อ
ครับ อืม
หลังจากนี้กันต่อไปนะครับว่าแท้จริงแล้วนะครับในส่วนของปืนเนี่ยแล้วก็เลขทะเบียนมันเหมือนตรงกันนี่นะครับกับปืนที่ตรวจยึดในที่เกิดเหตุนะครับหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรต่อไปก็น่าสนใจเบื้องต้นก็อยู่ระหว่างการสอบปากคำนั่นเองครับ
ครับ